การวาดรูปก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งแต่การวาดรูปนั้นก็จะแบ่งเป็นหลายรูปแบบนะวันนี้ผมจะพามาเล่น map กระโดด map หนึ่งที่เป็น map ที่เราต้องวาดรูปเพื่อผ่านด่านนะท่านผู้ชม Doodle Obby นะท่านผู้ชมมันเป็น map ให้เราวาดรูปเว้ยเราจะขีดเส้นต่างๆอะไรก็ได้เพื่อผ่านอุปสรรคไปนะท่านผู้ชมนะมันจะมีความยาวของดินสอกำหนดนะว่าเราจะวาดได้ยาวแค่ไหนได้ไกลแค่ไหนแล้วก็เราสามารถกระโดดไปกับรอยวาดเพื่อนๆได้นะท่านผู้ชมแล้วเราก็สามารถลบรอยวาดของเราได้และเราก็ลบรอยวาดของเพื่อนๆใน map ได้นะถือว่า map นี้เป็น map ที่ปั่นป่วนกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะมันมีการวาดขวางทางกันด้วยบางทีเว้ยผมไม่ค่อยผ่านเลย <laughs> แต่เราก็สามารถลบของเพื่อนได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะรอดหรือเปล่า map วาดรูป obby งั้นเหรอไปดูกันเลย Block Buck Bro เว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งบาทมีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะและไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมายโคตรเจ๋งและมี ไอ ดี ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่เก้าบาทมีโอกาสได้ mythic ด้วยนะคุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป obby วาดรูปกันเหรอมาท่านผู้ชมเราจะมาเล่น obby วาดรูปมันจะเป็นแบบแนวนี้เหรอมันไม่เป็นแบบเดินไปข้างหน้าอันนี้คือวาดยังไงอันนี้คือปากกาใช่ไหมปริมาณการวาดงี้เหรอโอ้ไม่ฉันต้องเก็บดาวครบหกสิบฮะอันนี้อะไรเนี่ยมันจะมีอันนี้หายวะวาดแบบนี้ได้ปะนี่ไงเป็น obby ไงพวกแกดูดิเฮ้ยมาวะ เฮ้ยวาดแบบนี้ก็ได้ ไปแบบนินจาบันไดบันไดเออนี่ไงเอาดิได้อยู่นะท่านผู้ชมโอ้ my god โดดมาถึงนี่แล้วเก็บดาวให้ครบหกสิบดวงงี้เหรอไม่รู้จะเป็นโผล่ไหนตอนเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้าไม่ได้ยากนี่หว่าท่านผู้ชมเอ้าเฮ้ยสวัสดีพวกแกอ้าวเข้ามาวาดขวางทางแบบนี้ก็ได้เหรอฮะขวางทางกันแบบนี้ก็ได้เหรอจะแม่สาวน้อยเข้าวาดอะไรอ่ะกดเคลียร์ไปวาดจรวดเหรอประเด็นคือผมเดี๋ยวนะวาดใหม่กระโดดนี่เหรอนี่ไง เอ้ <laughs> ท่านผู้ชมผมจะถึงแล้วได้ปะก็โดดเข้าโดดกับผมมาก็ได้เหรอนี่ไงท่านผู้ชมผมวาดเสร็จแล้วกดลบไปต่อไปด่านไหนเนี่ยเท่านี้ได้ปะน่าจะได้อยู่มั้งหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยอ้าวแบบนี้ได้ปะเฮ้ยเอาดิกดเคลียร์เออเอาสองอันแบบนี้เลยเออสบายสบายอันนี้ล่ะนี่แบบนี้เลยปะเออแล้วก็เดินข้ามสบายสบายแล้วก็นี่เออได้แล้ว ชิวชิว อืม ระวังโดนอันส้มนะ วาดแล้วเราก็ลบออก นี่แบบนี้เลย หมึกดินสอมันให้มาน้อยหมึกดินสอบ้าเลย <laughs> ดินสอเรายาวกว่านี้ไม่ได้เหรอ เอ้า รอดเหรอ โอเค เอ้า เอาใหม่งั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ วาดห่างๆก็ได้เมื่อกี้น่าจะวาดไกลไปนะท่านผู้ชม เคลียร์ไปอันนี้บันได แบบเนี้ย ดูดินี่ไง ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย น่าจะได้ ได้เฉยผ่านว่ะ คนมากองกันอยู่ด่านนี้เต็มเลยเฮ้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 ย ไปไงอ่ะเอ้า นี่เหรอ อ๋อเราวาดให้อันนี้มันมาโดนอันนี้เราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงไม่โดนเราแล้วเออ อันนี้อะไรจะไม่สาวน้อย แกจะมาวาดแบบนี้ทำไมเนี่ย ทำทำไมมันมันให้ขึ้นของคนอื่นได้วะเราต้องสามัคคีกันนี่เหรอโอ้ทำไมเจ้าแม่สาวน้อยเขาวาดได้ยาวจังอะ ผมวาดได้แบบสั้นเลย แกวาดสุดแล้วสินะ ผมกดเคลียร์ก่อนโอ้โหแล้วใครมาวาดขวางทาง ประเด็นคือถ้าคนอื่นวาดขวางทางก็คือ <laughs> เดี๋ยวปากกาแกเอ้าเราสามารถเอายางลบๆของคนอื่นได้ด้วยเหรอ อ๋อแบบนี้นี่เอง นี่ไง เอายางลบๆของคนอื่นก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอายางลบอดิสอดีดราฟ อืมแล้วก็กระโดดเออ เอาอันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้า ไม่เป็นไรเอายางลบๆได้ นี่ลบบท ขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นไปขึ้นไป กระโดด เฮ้ย โอเค แล้วก็วาดแบบนี้ได้ปะเออแล้วก็โดดเดินเอา อันนี้มันต้องไปทางไหนอะ แนวไหนเนี่ย เอาเอาแล้วแกมาโลกของฉันทำไม ไปแบบนี้อะถูกละหรือเรืออะไรวะ เออไปหมกมุ่นอะไรอยู่นั่น อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย หมึกหมด เฮ้ยไม่ถึง แต่ดีนะมันไม่ลบทางเก่าเราโอ้ แกมาลบของคนอื่นทำไมเนี่ย เอ้า แกไม่ใจดีบ้างหรอ โอเค เดี๋ยวถ้าผมเคลียร์ของตัวเอง เอ้าไม่ถึงอ่ะ คนที่เขามาลบของผมตอนนี้เขาสร้างทางแบบยาวเลย ดินสอแกหมดแล้วสินะ มาแกมากับฉัน เราต้องรอดไปด้วยกันแกกดเคลียร์ไป <laughs> แกทำฉันก่อนนะนี่เป็นไงทักษะ แล้วก็ลบ ฮ่าฮ่าแกหักหลังฉันก่อนแกมาทำฉัน ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเขาไปนู่น <laughs> เอาเขาวาดขวาง เอา ไอ้ไอ้กดเคลียร์ <laughs> เขารอดกับผมสิ เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยเขาวาดที่กั้นว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ใจเย็น ใจเย็นแกอุ้ยอุ้ย ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยมันโดนเราวะ เฮ้ย ให้ผมไปทางของเขาก็ได้เนี่ย ใช่ไหมแก ใช่หรือใช่ของผมมึงหมดแล้วเคลียร์ ไปแกไปกับฉันเฮ้ย นี่มีคนยิงอันนี้ใส่เราเฮ้ยท่านผู้ชม ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะโดนละ เอ้า อันนี้ไงท่านผู้ชมมีคนวาดขวางเมื่อกี้ผมน่าจะรอด ต้องผ่านให้ครบทุกด่านนะท่านผู้ชมดูดิผมดูแบบไกลเลย อันนี้อะไรเนี่ย จะไม่ให้เราไปเลยใช่ไหมเนี่ย เออว่ะเราต้องวาดทางแบบนี้สิมันจะได้ไปเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไงอ่ะ เฮ้ยไปไงเนี่ย อ้าวแล้วมันขวางไปแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แหละ ขึ้นแบบนี้ได้ปะวะ ไม่ได้วะไอ้พวกพวกนี้มันมาตลอดอ่ะแล้วมันจะไปไงอ่ะ เคลียร์ ทำที่ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ได้ปะ แล้วมันจะไปไงก่อน โอ้โห ท่านผู้ชมผมวาดมาขึ้นมาตรงเนี้ยผมจะอ้อมไป เอาดิ เอ้ผมเก็บดินสอแล้วมันจะทำให้เราวาดได้ยาวขึ้นงี้เหรอ นี่ไง เอ้ยเอาดิผ่านแล้วอ้อมมาเอาเวรกรรมแบบไกล อันนี้น่าจะกันหล่นมาใส่เราด้วย เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่า ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ทำแบบนี้สิมันจะได้ไม่หล่นมาใส่เราใช่ปะ เฮ้ยโอ้ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด นั่นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไปไงแก ไอ้ก็วาดยาวแบบนี้เลยเออวะ เออผมวาดยาวแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว อ้าว อย่าเพิ่งลบนะแกฉันฉันไปก่อน ไอ้ลูกนี้ก็ลงมาแบบเร็วเร็วเร็วมาก เออนั่นน่าจะรอดแล้วกดเคลียร์ไป เป็นทางไหนแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไงเนี่ย แต่เขาเดินไปวะท่านผู้ชม เขากั้นไอ้นี่ไว้วะ เอ้ยผมกั้นไปอีกแล้วเนี่ย ไอ้ดิแก ไปดิ โดนเรียบร้อย รอดหรือเปล่าวะวันเนี้ย เอ้ยเขากำลังออกแบบวะ แต่มันโชคดีอย่างหนึ่งมันกระโดดด้วยกันได้โอ้โหเขาลบออกหมดแล้วเอ้ย น่าจะประมาณนี้น่าจะรอด ให้มันหล่นลงมา เออรอดละโอเค อะไรเนี่ยอันนี้ด่านอะไรอีกเอ้ยผมวาดได้ไกลกว่าเดิมแล้ววะ หกสิบห้า เออเมื่อกี้เกมหลุดไปทำไมดินสอผมมันสั้นลงวะ เอ้าเราก็กลายเป็นสีเขียวเลย เราไม่มีสิทธิ์เลือกใช่ไหม คือมันต้องไปไงเนี่ยท่านผู้ชมมันสูงมากเลยนะเว้ย หรือหรือพอพอก่อนแค่นี้วะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแมปนี้เราวาดรูป obby นะท่านผู้ชมก็ดาบเอาประมาณนั้นแหละแบบวาดดาบเอาแบบเราจะกระโดดไปไหนอะไรยังไงก็ข้อดีก็คือแบบเราสามารถกระโดดของเพื่อนได้ด้วยนะสมมติว่าใครเล่นกับเพื่อนแล้วข้อเสียคือเขาสามารถลบของเราได้เว้ยโดยกดไปตรงที่ยางลบมันสามารถลบได้นะผมก็เลยงงว่าระบบไหนว่าทำไมมันลบกันของกันได้มันก็ถือว่าแบบแกล้งเพื่อนได้ <laughs> แล้วก็เราก็อาศัยกับเขาได้ประมาณนั้นโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันลิงก์อยู่ใต้คลิปนะตอนนี้ผมผ่านยังไม่ถึงครึ่งเลยเว้ยเลยอีกด่านอีกแบบไกลสวัสดีเบคอน โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายก็ลองมาเล่นดูกันได้ด่านนี้ไม่รู้ว่าผ่านไงทำไมมันสูงจังเลยวะโอ้โหเวทคำโอเคไปแล้วไปแล้วทุกคน